มา เดี๋ยวมิจะสอนพาร์ทคำนวณของเรื่องกฎรวมแก๊สแต่ปิดคำตอบก่อนตอนอธิบายจะได้เข้าใจง่ายเลย อ่ะมาดูกัน อันนี้เป็นเรื่องกฎรวมแก๊สอ่ะโจทย์บอกว่า แก๊ส ออกซิเจนเนี่ย บรรจุอยู่ในภาชนะทรงกระบอก X มีปริมาตรสองลิตรอ่ะ X มีปริมาตรสองลิตรแสดงว่า วี หนึ่ง เท่ากับสองลิตรใช่ไหม ที่อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศาก็คือ ที หนึ่ง ความดันหนึ่งบรรยากาศก็คือ พี หนึ่ง ถ้าเปิดท่อเชื่อมระหว่างภาชนะ X แล้วก็ Y เนี่ย ซึ่งมีปริมาตรเท่ากันดังรูป และนำไปไว้ที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสแป๊บนึงนะมีปรับกล้องก่อน อ่ะ ดังนั้นโจทย์บอกอะไรมาเพิ่มเนี่ยโจทย์บอก อุณหภูมิก็คือ ที สอง ใช่ไหม อ่ะแล้วโจทย์ก็บอก เดี๋ยวนะ มีปริมาตรเท่ากันถ้าเชื่อมต่อ x กับ y ที่มีปริมาตรเท่ากัน แสดงว่า วี สอง มันก็ต้องเท่ากับสองลิตรดิใช่ไหมถ้ามันปริมาตรเท่ากันเนี่ย แต่ทำไมในหนังสือเนี่ยเขาเขียนเป็นสี่ลิตรดังนั้นบิให้เป็นสองนะ ไม่เหมือนหนังสือนะ อ่ะดังนั้น พี สอง จะเป็นเท่าไหร่หนูก็เข้าสู่ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน มันไม่ชัดเนาะสีมันจาง อ่ะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ P เขียนสูตรผิด พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง ซึ่งเราจะหาค่าของ พี สอง กันเราก็ย้ายข้างลูก อ่ะก็จะได้เป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง ที สอง ส่วน ที หนึ่ง อ่ะแทนค่า พี หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับสอง ที สอง เท่ากับยี่สิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสาม เดี๋ยวช่วยมีคิดเลขหน่อยนะมีไม่มีเครื่องคิดเลขหารที่หนึ่งก็คือ เดี๋ยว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 คิดผิด อันนี้มันต้องเป็น ไอตัวนี้มันต้องเป็น ที สองต้องเป็นศูนย์สิเนาะ ใช่ไหม ศูนย์ไม่ได้มันต้องศูนย์บวกด้วยสองเจ็ดสามหารด้วย อ่า ที หนึ่งก็คือ เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสามอ่ะช่วยคิดเลขหน่อยเพราะเลขเรามันจะไม่ตรง อ้าวแล้ว วี สองหายไปไหนอะ พี หนึ่ง พี สองอ่ะ วี สองยังอยู่ข้างล่าง วี สองก็คือคูณสองอีกอ่ะช่วยมีคิดเลขหน่อย ตัวนี้มันจะตัดกับตัวนี้ใช่ไหม อันนี้บวกนะไม่ได้คูณ ยี่สิบเจ็ด บวกสองเจ็ดสาม มันจะได้เป็นสองเจ็ดสามส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสามก็คือเท่าไหร่สามร้อย สองเจ็ดสามหารสามร้อยได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก แล้วช่วยคิดเลขหน่อย มันน่าจะได้ศูนย์ศูนย์กว่า ศูนย์จุดเท่าไหร่ อ่าศูนย์จุดเก้าหนึ่งโอเคนะหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม ทันนะอ่ะต่อมามาดูตัวอย่างที่หก ตัวอย่างที่หกเนี่ย เขาให้คำแปลกๆมาคือคำว่า เอส ที พี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ อากาศ มีปริมาตรสามลูกบาศก์เซนติเมตรปริมาตรตัวนี้ก็คือ วี หนึ่ง ใช่ไหมลูก ที่ เอส ที พี อ่ะ ต่อมาถ้าต้องการให้มีปริมาตรเป็น วี สอง ที่ความดัน พี สอง จะต้องใช้อุณหภูมิ ที สอง เท่าไหร่อ่ะที่ เอส ที พี เนี่ยเขาบอกมาว่าถ้าเรารู้คำว่า ที เอส ที พี มันหมายความว่า พี หนึ่ง เนี่ยเท่ากับหนึ่ง เอ ที เอ็ม และ ที หนึ่ง คือศูนย์องศานะถ้าคำว่า เอส ที พี โอเคนะเดี๋ยวจะมางงว่าอ้าวมิสเขาไม่บอก พี หนึ่ง มาเขาไม่บอก ที หนึ่ง มาคือเขาบอกมาอยู่แล้วจากสิ่งที่เราเคยเรียน ดังนั้นหนูก็แทนค่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง โจทย์ให้เราหา ที สอง หนูก็ย้ายข้างดังนั้น ที สอง จะเท่ากับ พี สอง วี สอง ที หนึ่ง ส่วนด้วย พี หนึ่ง วี หนึ่ง อ่ะแทนค่า ที สอง เท่ากับ พี สอง คือ ศูนย์จุดห้า คูณ วี สอง คือห้า คูณ ที หนึ่ง ก็คือสองเจ็ดสาม ส่วนด้วย พี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือหนึ่ง คูณสามคิดเลขออกมามันจะได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า เคลวินแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นองศาเนี่ยเราก็เอา สองสองเจ็ดจุดห้า ลบด้วยสองเจ็ดสามเราจะได้ค่าติดลบก็คือลบ สี่สิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียส ทันนะลูก ใครไม่ทันบอกนะ มีการบ้านอีกเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยากไหม โอ้ยง่ายมาปอกกล้วยเข้าปาก อ่ะมีการบ้านไป เอาไปแค่สองข้อแล้วกัน เออให้เลือกให้เลือกอ่ะ วันนี้ใจดีให้เลือกว่าอยากได้ข้อไหนสองข้อ อ่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้าอยากได้ข้อไหน ถ้าไม่เลือกจะเลือกให้นะเนอะ อ่ะไม่เลือกใช่ไหมไม่เลือกให้นะ ฮัลโหล ได้ยินไหม เด็กๆ ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียงมิดหรอ
ได้ยินมิส
อ่ามิดให้เลือกสองข้อเอาข้อไหน เลือกมา
ข้อ ข้อข้อไหนดีวะ
อ้าวเลือกช้าฉันเลือกให้นะนับหนึ่งถึงหนึ่ง
ข้อสองมิส
ข้อสองกับข้อ
คนอื่นไม่คิดจะเลือกบ้างเลยเหรอ
เออ อ่ะอีกข้อหนึ่ง
นี่ข้อสาม
อ่ะข้อสามอ่ะข้อสองกับข้อสามนะอ่ะเอาไปก่อนสองข้อเพราะเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มไม่ใช่ไม่มีเพิ่มอย่าดีใจไป ข้อสองกับข้อสาม ส่งวัน เสาร์ วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะลูก หนึ่งสองวันที่สาม สามเดือนเจ็ดหกสี่ ก่อนสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์น โอเคนะ